หวัดดีครับ แหลงใต้ แหล่งใต้ มาเที่ยวใต้แล้วจะหลงรัก ยะลา ลงไปเบตง สุดเขตแดนสยาม ไปกินไก่เบตง ติ่มซำ ร้านต้าเหยิน เฉาก๊วย ไปแลภาพวาด เรื่องราวสะท้อนวิถีชีวิตคนเบตง ตู้ไปรษณีย์ใหญ่ที่สุดในประเทศ อุโมงค์คดเคี้ยวไปหาภูเขา ต้นไม้พันปี สนามบิน เลหมอก อัยเยอร์เวง
ที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่หนึ่งของประเทศไทยครับ
ผ่านไม้แต่ปูซู เขื่อนบางลาง ปัตตานี แม่ริมก่อเหนียว มัสยิด กือแซะ
ประวัติศาสตร์นี้ได้บันทึกข้อมูลจากจดหมายเหตุหรือตำนาน เรื่องราว ในพื้นที่ท้องถิ่น
บายดีไหมลาดนัด คนใต้ใจดี อุโมงค์ป่าโกงกาง
ตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์กงกลางนะครับ ซึ่งเป็นป่าสองข้างทางนะครับเขาโน้มเข้าหากันนะครับ ก็มีกิจกรรมเก็บหอยนะครับ ซึ่งที่นี่เขาเรียกว่าหอยกันนะครับ
วัดช้างให้ นครศรีธรรมราช ไปหาหอยกันไหม
น่าเที่ยวกับปากใต้ครับปูปลาอุดมสมบูรณ์ครับ
โกปี ร้านครัวนายนั่ง
คิวต่อไปคิวที่9คนนั้น เดียวผีเจ้าผมเจ้าคนนี้รอเดียวรอเดียว <laughs> รอเดียว
ไปแลนั่งลุงกัน
เรียนบัญชีตอนนี้ทำไรอ่ะ ใกล้เบอร์กับ
บังเบ้าโรตี ร่อยจังหู้ คนตายน่ารัก สงขลา ยานเมืองเก่า น้องสาวคนนั้นอยู่ร่อยแรง เรารักสู้ วิถีชุมชนได้อยู่กับธรรมชาติ เกาะยอ
เกาะยอมันเป็นทะเลสามน้ำ คือน้ำจืด น้ำกร่อย น้ำเค็ม อันนี้การยก ใส่นั่งนะครับคือใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ชุมพร ทุ่งหัวเลน ผาใต้ธรรมชาติสวยงาม แล้วพบกันไหม กำเนิดไทยเที่ยวไร้พรมแดน